สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการแข่งขันจักรยานเสือภูเขา ไทยแลนด์โอเพ่น ชิงแชมป์ประเทศไทย สนามที่ 4 สนามสุดท้าย ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยครับ วันนี้ปล่อยตัวรวมกันทั้งหมด 4 รุ่นครับ พอเลี้ยวขวาจากถนนหลัก ก็เป็นทางขึ้นเขา เนินแรกผมก็ลองเปิดดูแต่ไปไม่รอดครับ พอขึ้นเขากลุ่มก็เริ่มแตก พอถึงยอดเขา กลุ่มหน้าเหลือแค่5คน ผมลงเขาและกลับตัวเป็นคนแรก ขอบคุณผู้จัดการป้าอ้อที่มาให้น้ำด้วยครับ พอผมกลับตัว ก็มีน้องๆพี่ๆลงเขามา เขานี้สูง 75 เมตร ยาว 700 เมตร ตอนนี้เหลือกันแค่ 5 คน เป็นรุ่น 11-12 ปีทั้งหมด และมีรุ่น 12 ปีหญิงอยู่ด้านหลังห่างๆ ช่วงลงเขาขากลับ พอลงเขามา ตินกับพงศิริช่วยกันลาก มีแก๊ปห่างเล็กน้อย ออโต้ลากขึ้นไปเชื่อมกลุ่ม พอเลี้ยวซ้ายเข้าถนนหลัก เหลืออีก 3.5 กิโลเมตร ช่วงนี้จะเป็นทางตรงและเนิน พงศิริกับตินเปิดเกมหนีอีกครั้ง แต่ไม่มีใครปล่อยให้หนี วันนี้มีลุ้นแชมป์ประเทศไทย 3 คน แต่ว่าผมมีโอกาสน้อยสุด วันนี้ถ้าออโต้หรืออะตอมได้แชมป์สนามจะได้แชมป์ประเทศไทยด้วย ส่วนผมต้องได้แชมป์สนาม และออโต้ต้องได้ที่ 3 ถึงผมจะได้แชมป์ประเทศไทย ส่วนตินและพงศิริไม่ลุ้นแชมป์ประเทศไทย เข้าสู่ 1 กิโลเมตรสุดท้าย ความเร็วก็สูงขึ้น พงศิริกับตินยกออกไปก่อน ผมกับออโต้ยกตาม เหลืออีก 500 เมตร ตินกับพงศิริยังแรง ช่วง 400 เมตร ตินเริ่มหมดแรง ออโต้ขึ้นไปอยู่หลังพงศิริ ช่วง 300 เมตร ผมกับออโต้ยกอีกครั้ง พงศิริเริ่มหมดแรง ออโต้ขึ้นไปนำ ผมขึ้นมาเป็นที่2 ช่วง 200 เมตร ผมยกตามออโต้ไม่ไหวแล้ว ผมเริ่มเบาขา โดยมีอะตอมและตินสปรินต์อยู่หลังผม ผมเข้าเส้นชัยเป็นอันดับ2 อันดับ1เป็นของออโต้ อันดับ3เป็นของติน อันดับ4เป็นของอะตอม อันดับ5เป็นของพงศิริ วันนี้พงศิริ ติน ออโต้ อะตอม เก่งกันมากเลยครับ พวกเราทำเต็มที่กันทุกคนครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยครับ ขอขอบคุณโค้ชเกมผู้ฝึกสอน ขอบคุณทีม Gemburi ผู้จัดการ ลุงลุงพี่พี่ทีม Gemburi ทุกคนครับ พี่พี่สปินไบค์และผู้สนับสนุนทีม Gemburi ด้วยครับ
ของจาก Gemburi จากจังหวัดเชียงใหม่ครับ เป็นผลงานของครอบครัวเป็นผลงานของโค้ชเกมครับ ทำให้หนุ่มน้อยคนนี้ประสบความสำเร็จ
เจอกันใหม่ฤดูกาลหน้า ขอบคุณครับ